สวัสดีค่ะ เด็กๆป.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกับคุณครูเมย์นะคะในคลิปนี้นะคะ มาพร้อมกับ หนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือเล่มนี้ก็คือ ภาษาพาที สัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณครูเมย์ได้อัดคลิปของการอ่านในบทที่ 1 ไปแล้วนะคะ วันนี้สัปดาห์นี้เราจะมาเริ่มการอ่านภาษาพาทีในบทที่ 2 กัน จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ติดตามชมได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะนะคะ บทที่ 2 ของสัปดาห์นี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า ภูผา ภูผาเป็นใครนะคะ เกี่ยวข้องอะไรกันกับใบโบกใบบัว เดี๋ยวเรื่องนี้ก็จะมาบอกหมดเลยนะคะ แล้วก็มีใครอีกในรูปนี้นะ มีผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงอยู่ด้านหลังอีกหนึ่งคน เขาสองคนนี้เป็นใคร แล้วชื่อเรื่องว่าภูผา ภูผานี่คือใคร เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันนะคะ ค่ะ ไปกันเลย เริ่มจากนะคะ รู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง รู้จักคำนำเรื่อง คำนำเรื่องก็คือคำที่จะต้องไปอยู่ในบทเรียนในวันนี้นั่นเองนะคะ ค่ะ มาดูคำที่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสะกดอ่านพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวขอขยายแป๊บหนึ่ง มาดูกันค่ะ คำที่หนึ่งนะคะ พร้อมกันนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา นะคะ จุดครูเมย์ไม่โดนคำนะคะ พออูภู ผออาผา ภูผา ภูผาค่ะ คำที่สองนะคะ พออพอไม้เอก พ่อ พออพอไม้เอก พ่อ มอแอแมไม้เอก แม่ ต่อไปคำด้านล่างนะคะ บรรทัดที่สองนะคะ หออาหา หอไอไห ไหไม่โทให้ ดอไอได ไดไม่โทได้ ดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออูดู ลอแอแล ดูแล รออะกอรัก เดี๋ยวเราลองจะมาอ่านเป็นคำกันนะคะ ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก อีกรอบนะคะ ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล ดูแล รัก ค่ะ จบแล้วนะคะกับรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่บทเรียนเนื้อหากันนะคะ นะคะ ชื่อเรื่องของเรื่องนี้คือภูผานะคะ ภูผานะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองอ่านกันดูว่า เนื้อหาของบทนี้อ่านว่ายังไงกันบ้างนะคะ ขยายให้ใหญ่เลย มาค่ะ ขออนุญาตปิดกล้องนะคะ เพื่อเรียนโฟกัสคำอย่างเดียว ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว อีกรอบนะคะ ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าถัดไปนะคะ ว่ามีเนื้อหาอะไรอีกบ้างนะคะ ต่อกันเลยนะคะสำหรับหน้าต่อไปค่ะ ภูผารักใบโบก ภูผาดีใจ ได้ดูแลใบโบก ภูผารักใบบัว ภูผาดีใจได้ดูแลใบบัว ใบโบกใบบัว รักภูผา ด้านล่างนะคะ พ่อแม่รักภูผา รักใบโบก รักใบบัว ภูผารักพ่อแม่ รักใบโบก รักใบบัว ใบโบกใบบัวรักภูผา รักพ่อ รักแม่ นะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับหน้านี้นะคะ นะคะ จบไปแล้วนะคะ ก็ มาดูหน้าถัดไปนะคะ ว่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรนะคะ หน้าถัดไปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลย เป็นเรื่องเกี่ยวกับอธิบายเพิ่มเติมความรู้ มีพยัญชนะมาให้เด็กๆดูอีกแล้วนะคะ มีพยัญชนะตัวใดกันบ้าง ออกเสียงพยัญชนะแบบป.1 นะคะ ตัวแรกค่ะ ตัว ก ตัว จ ตัวด ตัวต ตัวด ตัวต ตัวบ ตัวป และตัวอค่ะ ค่ะสำหรับอักษรนะคะที่คุณเมย์กล่าวไปสักครู่นี้คืออักษร ต่ำนั่นเอง ทีนี้เรามาดูบรรทัดต่อไปนะคะ มีตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวขอ ตัวผอ ตัวสอ ตัวหอ สี่ตัวนี้นะคะ เราเรียกว่าอักษรสูงนะคะ ต่อไปด้านล่างนะคะ ตัวงอ ตัวพอ ตัวพอ ตัวมอ ตัวรอ และตัวลอ อันนี้เรียกว่าอักษรต่ำค่ะ ต่อไปด้านล่างนะคะจะเป็นการอ่านเลขไทย อ่านเลขไทยนะคะ ตัวเลขนะคะคือตัวเลขอะไรคะ ตัวเลข1นะคะ ตัวเลข1 1อ่านว่า1อีกครั้งนะคะ1อ่านว่า1 2อ่านว่า2 3อ่านว่า3 4อ่านว่า4 5อ่านว่า5เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆที่อ่านได้อ่านคล่องอ่านเก่ง ต่อไปนะคะ หน้าต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ไปดูกันค่ะ ค่ะสำหรับหน้าถัดไปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ อ่านแจกลูกนะคะ การอ่านแจกลูกคุณเมย์สอนการอ่านไปแล้วนะคะ เป็นการอ่านที่เริ่มจากเวลาเราชี้ก็ชี้ จากพยัญชนะไปสระแล้วก็ไปคำแบบนี้นะคะ เราสามารถชี้ได้เลยนะคะ แต่ของคุณเมย์เดี๋ยว ถ้าชี้แบบนี้นะคะ มันอาจจะบดบังได้ เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่านกันเลยค่ะ กออีกี จออีจี ดออีดี ตออีตี บออีบี ปออีปี ออีอี สระอีผ่านไปแล้วค่ะ ต่อไปสระอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สระอู ลูกศรจะชี้ลงมาข้างล่าง เพราะว่าสระอูอยู่ตรงไหนของพยัญชนะคะ อยู่ตรงด้านล่างของพยัญชนะนะคะ ลูกศรเลยต้องชี้ลงมาด้านล่างนะคะ เดี๋ยวคุณเมย์จะไล่ขึ้นไปนะคะ จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ เริ่มจากตัวอก่อนค่ะ ออูอู ปออูปู บออูบู ตออูตู ดออูดู จออูจู กออูกู เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านด้านล่างกันดูบ้างนะคะ เป็นการอ่านสะกดคำเหมือนกัน แต่เขาจะบอกให้นักเรียนเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะคะ แถวแรกก็คือคำ แถวที่2คือพยัญชนะ แถวที่3คือสระ แถวที่4คือสะกดว่า และแถวที่5คืออ่านว่านะคะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านกันดู ดี ดอ อี ดอเด็กกับสระอี อ่านว่า ดอ อี ดี รี รอเรือกับสระอี อ่านสะกดว่า รอ อี รี ปู ปอปลากับสระอู อะสะกดว่า ปอ อู ปู ภู พอสำเภากับสระอู สะกดว่า พอ อู ภู พา พอพานกับสระอา สะกดว่า พอ อา พา ลา ลอลิงกับสระอา ลอ อา ลา ผา ผอผึ้งกับสระอา สะกดว่า ผอ อา ผา ฝึกอ่านคำด้านล่างกันนะคะ เดี๋ยวเราจะสะกดก่อนและกลับมาอ่านกันเป็นคำค่ะ พออูภู ผออาผา ภูผา มออามา หออาหา มาหา ตออาตา ดออูดู ตาดู ปออูปู นออานา ปูนา ออาอา รออีรี อารี ดออีดี จอไอใจ ดีใจ เดี๋ยวเราอ่านเป็นคำกันค่ะ ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ อีกสักรอบนะคะ ภูผา มาหา ตาดู ปูนา อารี ดีใจ เก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆอ่านได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าถัดไปกันนะคะ เป็นหน้าสุดท้ายแล้ว ไปกันเลยค่ะ ค่ะหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายนะคะ เป็นการอ่านร้องเล่นนะคะ อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ หัวข้อเนี่ยข้างบนเนี่ยชื่อว่า อ่านคล่องร้องเล่นนะคะ มีชื่อเรื่องอ่านคล่องร้องเล่นว่า เพื่อนภูผา เพื่อนภูผานะคะ เดี๋ยวเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ภูผา ดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก รอบนะคะ ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก เดี๋ยวเด็กชี้เองเลยนะคะ ในหนังสือของตัวเองก็ได้นะคะ หรือจะดูตามของครูก็ได้นะคะ ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก อีกรอบสุดท้ายค่ะ เดี๋ยวนะคะ ปากกาครูไม่มา โอเคค่ะ ภูผาดูแลใบโบก ภูผาดูแลใบบัว ภูผามีเพื่อนข้างตัว ชื่อใบบัว ชื่อใบโบก เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆคะ กลับไปฝึกอ่านนะคะ เยอะๆนะคะ ดูคลิปครูเมย์แล้วนะคะ ก็ลองไปฝึกอ่านกันดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูเมย์ขอจบคลิป วิชาภาษาไทยไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ